สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาต่อในเรื่องของโปรแกรมแปลงเซนติเมตรเป็นนิ้วนะครับ อันดับแรกก็เปิดเลย Visual Studio Code Save เดี๋ยวผมสร้างไอ้โฟลเดอร์ใหม่นะครับ ตั้งชื่อไฟล์ พี เอช พี นะครับ ยืนยัน นี่ ก็เปิดมา เอช ที เอ็ม แอล ห้า นะครับ นี่ก็ เปิดเขียนหัวเลยนะ โปรแกรมโอเค แล้วก็เปิดฟอร์มนะครับ เอ้ย ฟอร์ม ฟอร์ม นี่ ลบ เอ้ย ต้องลบ แล้วก็ตั้งหน้าที่เราจะเลือกนะครับ ผมก็เขียนไว้ก่อนเลยแล้วกัน พี เอช พี โอเค จอฟอร์มมาข้างล่างนะครับ นี้ เราเปิดก่อนเป็น input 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 button นะครับ เอ้ยยัง input name ก่อน input number ก่อนครับ แรก input number โอเค ลบตรงนี้นะครับ จะตั้งชื่อให้มันว่า in ล่ะ in นะ แล้วก็อันนี้เป็น button นะครับ button submit กับ reset เอ่อ เสร็จแล้วก็ลองดูครับ พิมพ์ในนี้เลย โอเค นี่ได้แล้ว ยัง เพราะว่ายังไม่ทำหน้าต่อไป เปิดหน้าสองเลยครับ โอเค เปิดหน้าสองแล้ว ตั้งชื่อ ไฟล์ พี เอช พี เหมือนเดิม นามสกุล พี เอช พี เหมือนเดิมนะครับ เอ่อ นี่ เซฟแล้ว ลืมเลย ส่วนในหน้าสองนะครับ เปิดมาด้วย คำนวณเลย เอช ที เอ็ม แอล ห้า เหมือนเดิมนะครับ เปิดด้วย พี เอช พี เขียนอย่างนี้ แล้วก็สงสัย พี เอช พี สงสัย แล้วปิด โอเค นี่เราไปข้างล่างก่อนนะครับ <sighs> เปิดด้วย เออ นี่นะ เปอร์เซ็นต์ in เอ้ย ไม่ใช่ dollar sign in เท่ากับ s post ตัวย่อคือ เอ้ย ก็ลูป เอ้ย ผิดอันครับ โอเค แล้วก็ใส่ตัวย่อนะ เป็น in โอเค นี่จะเป็นเปอร์เซ็นต์ c เราจะไปหาสูตรคำนวณก่อนนะครับ ความยาวเซนติเมตรไปหารด้วย คูณครับ คูณศูนย์สองจุดสี่ นะครับ แก้ก่อนนะครับ โอเค สรุปคือหารด้วย สองจุดสี่ สองจุดห้าสี่ นะครับ โอเค ก็จะมาเขียนเลย เซนซี เอ้ย ดอลลาร์ซี เท่ากับ อิน เดี๋ยวนิ้ว ไม่รู้อ่านถูกผิดขออภัยนะครับ แล้วก็ ทับ สองจุดห้า เออ ไม่ใช่ โอเค แล้วก็ประกาศตัวแปรครับ เปอร์เซ็นต์ เอ้ย ดอลลาร์ซี โอเค แล้วทีนี้ก็ลองนะครับ เอาไม่ใช่ มันต้องคูณ สองจุดหนึ่งสี่ นะครับ โอเค ผิดพลาดนิดหน่อย คูณ สองจุดหนึ่ง สองจุดห้าสี่ โอเค โอเค ได้ละ สอง แล้วก็ผมจะทำให้มันกดย้อนกลับนะ เอาไว้ข้างบนแล้วกัน เอ้ย ไว้ข้างล่างดีกว่า เอ้ย ไม่ใช่บัตทอนนะ ฟอร์มนะครับ ฟอร์มโพส โอเค แล้วใส่ไฟล์หน้าแรกไปนะครับ นี่ ตั้งชื่อ กลับหน้า เอ้ย แป๊บนึงนะครับ เป็นบัตทอน โอเค ขอแก้ไปตรงนะครับ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน โอเค โอเคครับ กลับ กลับได้ประมาณนี้ครับ ก็จะให้ ChatGPT แก้ให้นะครับ อุ๊ย อืม อืม ดูละ มัน <laughs> ผมวางผิดบรรทัดครับแป๊บนึง โอเค โอเค ได้แล้วนะครับ กลับหน้าหลัก ทีนี้การตกแต่งเราจะใช้ ChatGPT นะครับ อืม ลองดูนะครับ โอเค ระหว่างเจนเราก็จะมาดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง อันนี้คือ เอ่อ หน้าที่มันตกแต่งให้เราทั้งหมดนะ อันนี้คือโค้ดของเรานะ มีพวกฟอนต์นะ อันนี้แบ็กกราวด์ อันนี้โดยรวมนะครับ ที่มันจะทำให้เราอยู่ตรงกลางนะครับ อันเนี้ย โอเค มีสี button ด้วย ดูหน้าสองกันนะ โอ้ นี่นะเหมือนเดิมนะ background ฟอนต์พวกขนาดฟอนต์ ลายฟอนต์นะ โอเค สีปงสีปุ่มมีหมดนะ แล้วก็ไปลองกันเลย เซฟยังครับ อย่าลืมเซฟด้วยนะครับ โอเค ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับ โปรแกรมแปลงเซนติเมตรเป็นนิ้วนะครับ ขอบคุณครับ